นี่นะคะ คือ มันสำปะหลังของน้อยเองนะคะ ของน้อยนะคะ ที่ปลูกไว้นี่ปลูกได้สิบมื้อนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สิบนะคะ เพิ่นก็เริ่ม เริ่มเกิดแล้วค่ะ เริ่มเกิดเริ่ม เกิดมีผลิมีใบแล้วนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ยังบ่ทันได้เกิดดีนะคะ ยังออกบ่ทันได้ดีนะคะ นี่นะคะ บางต้น บางต้นก็สมบูรณ์ก็สิงามนะคะ หลังจากที่บ่มีฝนนะคะ ฝนก็ตกซุมื้อ <laughs> หลังจากนั้นมาก็ตกนะคะ ตกซุมื้อ ตกแห้งพร้อมนะคะ จากคูมันสูงๆนะคะ ก็เหลือส่ำนี้นะคะ <laughs> ฝนตกแห้งติดต่อกันหลายมื้อนะคะ ก็ดีเนาะ ไคกว่าแห้งนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นแห้ง แห้งคักค่ะ แห้งคัก ก็ลุ้นอยู่คือกันนะคะ ว่ามันเราสิเกิดบ่นะคะ ตอนนี้ก็เกิดแล้วนะคะ สิบมื้อนะคะ แต่ว่าก็บ่เกิด เกิดบ่ดีปานใดนะคะ บางต้นก็บ่ทันได้เกิด แต่ต้นนี้กำลังจะเกิดเนี่ย กำลังปลงนะคะ อันนี้ก็ ต้นค่ะ กำลังสิเกิดนะคะ บางต้นก็บ่ทันได้เกิด ต้นนี้ยังไม่เกิดเลยนะคะ บางท่อนนะคะ มันบางท่อนพันธุ์ก็สิมีปัญหา เพราะว่าพันธุ์มันของเราตอนเราตัดนะก็มีลวกมีหยังแหน่นะคะ เพราะตอนนั้นน่ะแดดแห้งนะคะ ก็ถือว่าเกิดอยู่ประมาณ น่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการนั่นอันนี้ที่แน่ๆของเพิ่นนี่ประมาณสิบสี่มื้อนะคะ สิบสี่มื้อนี่เพิ่นสิเกิดหมดเลยนะคะ อันใดที่บ่ บ่ปงนี่ก็คือสิบ่เกิดนะคะ แม่นเกิดก็คือบ่ใหญ่นะคะ ถ้าเกินสิบสี่มื้อไปแล้วนะคะ คือสองอาทิตย์นะคะ ตามสังเกตนะคะ บาง บางต้นนะคะก็สิเกิดไวนะคะก็สิโป่งไว บางต้นก็สิงอกช้านะคะ ก็บ่รู้นะคะว่า เพราะหยัง <laughs> ที่ที่เฮ็ดให้เพิ่นเกิดบ่พร้อมกันนะคะ น่าสิอยู่กับท่อนพันธุ์เนาะ ถ้าท่อนพันธุ์สด สดใหม่นะคะ ดีจั่งซี้ก็สิโป่งไวนะคะ ถ้าท่อนพันธุ์ใดค่อนข้างสิมีปัญหาจั่งซี้ก็สิเกิดช้านะคะ หรือบ่เกิดเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรูหูแหย่หรือเปล่านะคะ อันนี้น่าเป็นหูแหย่ <laughs> มีตัวไหมอะ อุ๊ย รูใหญ่จังเลย หูแหย่หรือหูหยัง อาจจะเป็นหูแหย่เนาะ นี่นะคะ คันต้นใดท่อนใดสมบูรณ์เพิ่นก็สิเกิดนะคะ นี่ทำไมหลายรูจัง นี่อีกรูนึง แม่นหูแหย่หรือหูหยังบ่นี่แหละค่ะ มันนี่เป็นมัน มันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะคะ พันธุ์พวงเพชรเนาะ ที่ในปลูก เมื่อก่อนก็สิปลูก มันสุพรรณนะคะ มันสุพรรณนี่ก็คือในแปลงนี้สิมีมันหลายสายพันธุ์นะคะอยู่ในแปลงเดียวกัน แต่ปีนี้นะคะ เป็นมัน พันธุ์เดียวนะคะ สายพันธุ์เดียวเลยนะคะ คือพวงเพชรนะคะ มันพวงเพชรนี่คือคุณสมบัติของเพิ่นนะคะ ข้อดีของเพิ่นก็คือเพิ่นงามไวนะคะ ถ้าเพิ่นงามแล้วเนี่ยนะคะ ใบเพิ่นน่ะจะเป็นใบใหญ่ๆแล้วก็ แบบเพิ่นงามใบใหญ่ตากออกสามารถคุมหญ้าได้เร็วนะคะ ถ้าเผื่อเพิ่นงามแล้วคือหญ้าสิบ่ทันเพิ่นเลยนะคะ เพิ่นเพิ่นงามไวเพิ่นมีใบใหญ่ใบหนานะคะ ใบใหญ่นะคะเฮ็ดให้ปกคลุมพื้นที่บ่สามารถเอ่อ หญ้าบ่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเผื่อเพิ่นต้นใหญ่ ปกกันแล้วนะคะ นี่คือความพิเศษของมันพวงเพชรนะคะ แล้วก็หัวดกนะคะ หัวดก นี่นะคะ อันใดที่มันมีปัญหานะคะ มันก็บ่ทันได้เกิดนะคะ นี่ก็ซาแต่สิโป่งนะคะ อันนี้ก็ซาแต่สิโป่ง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกสี่มื้อนะคะ ว่าเพิ่นสิเกิดบ่นะคะ ถ้าบ่เกิดก็เออคันมีลำมันนะคะก็สิเอามาเสียบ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 ซ้ำไว้เลยนะคะ ก็เกิดบ่ดีบ่ถือว่าบ่ดีปานใดนะคะ เพราะว่าบ่ได้เกิดทุกต้น <laughs> บางต้นก็บ่เกิดนะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศไร่มันของเรานะคะ ที่เราปลูกผ่านไปสิบวันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบ ขอบคุณทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปให้นะคะแล้วก็ ชม โฆษณาถ่ายคลิปให้พร้อมนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ นะทุกช่องทางนะคะให้คำแนะนำนะคะ ในหลายเรื่องนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า